สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ไปซื้อเป็นหินกระจายกลิ่นมา ซื้อมาจากร้าน muji ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นตั้งอยู่ในร้าน ก็เลยเปิดดูอ้าวไม่ใช่เปิดดูสิ เราก็เลยอ่านฉลากดูเขาบอกว่ามันคือหินกระจายกลิ่น ก็เลยลองซื้อมา เนี่ยเราเปิดมาแล้วแล้วมันจะมีถาดรองอยู่ข้างใต้ด้วย แล้วก็มันจะมีเป็น เป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยก็เป็นคู่มือแน่เลยก็เลยเปิดออกมาดูซิวิธีทำมันใช้ยังไง ก็พอเปิดดูเท่านั้นแหละ เป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลยเราก็เลย เออไม่ดูแล้วปิดเลยละกัน ก็เลยไปแบบ search ดูในเน็ตว่ามันทำยังไง เขาบอกว่าเราอะต้อง เขาเรียกว่าไงอะเอาน้ำมันหอมระเหย มาหยดลงบนตรงกลางของหินนั้นเนี่ย แล้วกลิ่นมันก็จะกระจายออกมา แล้วเราก็เลยไปหยิบน้ำมันหอมระเหยมาเลย เราใช้เป็นกลิ่นวานิลา อ่า แล้วก็เหยาะเหยาะเหยาะลงไป นี่กำลังจะเหยาะนะหนึ่งสองสามเหยาะลงไป แล้วก็ประเด็นคือมันเหยาะไม่ออกทุกคน เราแบบนั่งเหยาะอยู่นานมาก ถ่าย take หนึ่ง take สอง take สามก็ไม่ออก ทุกคนรู้ไหมคือเราซื้อมาสามขวด อันเนี้ยเป็นขวดที่เราจะมารีวิวอีกสองขวด ก็คือเหยาะได้ปกติเลยนะ เหยาะแบบเหยาะแล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย แต่ว่าพอมาเป็นอันเนี้ยเหยาะไม่ออก เพราะอะไรก็ไม่รู้ ก็เลยแงะแงะเงอะเงอะดูว่ามันมีอะไรปิดอยู่หรือเปล่า สรุปก็ไม่ออกอยู่ดี ก็เลยเอามาจิ้มบนมือเอามาแปะแปะบนมือ สรุปคือมันหยดเหมือนมันต้องไปแบบแปะอ่ะ อันนี้คือเราเอาไปเคาะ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 กับตัวหินอะเออมันก็ออกนะ ออกเลยแหละ ก็เลยทำไปเรื่อยๆ อันนี้คือเราไปเหยาะมาแล้วได้เยอะที่สุดเท่านี้แหละ แล้วก็จะปิดฝาเก็บเลย แล้วก็อันเนี้ยมันจะกระจายกลิ่นได้ในวงไม่กว้างมากเท่ากับเขาเรียกว่าไง ไอตัวอโรมาที่เป็นไอน้ำอ่ะกับก้านหอมอะไรอย่างงี้จะสู้ไม่ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันก็น่ารักดีนะ แล้วก็กลิ่นแบบในวงแคบไว้วางบนโต๊ะหนังสือหรือว่าหัวนอนก็ได้ อันเนี้ยเราวางบนโต๊ะหนังสือของเรา จบแล้วคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวมาริโมะสาหร่ายสามก้อนข้างหลังอะฝากด้วยด้วยนะ บ๊ายบาย